สวยมากเลย ธรรมชาติ ระหว่างทางนาขั้นบันได ไป Mù Cang Chai โอ้ ควายควายกำลังเล็มหญ้ากินนี่ งามคัก งาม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 กำลังมีสิ่งปลูกสร้างโอ้งามให้ท้องนาขั้นบันได ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งนี่แหละ นี่ก็โอ้ชมธรรมศาสตร์ไปเนาะ มายายมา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  ไปเลย งามคักเลย งามขนาด งามคักปะล่ำปะเหลือ วิว วิวนี่คักเลย วิวแม่น้ำ แม่น้ำโอ้
เอาเอาไหมเอาไหมไหม ไหมไหมเขาบ่เอาเด้อ
เดี๋ยวฟ้าฟ้าฟ้าถ่ายวิดีโอก่อน งามคักเลย อยากให้พี่น้องได้เห็นเด้งามแท้งามว่างามปะล่ำปะเหลือ
นี่สีขวา
ปาดวิวนี่คักเนาะ
นี่สายตาเรา อืม
วิวนี่ปาด นี่ปาดวิว งามปะล่ำปะเหลือ บ่มีแสงแดดเลยมัน เป็นวิวนาขั้นบันไดนี่ปาด งามแท้งามว่า Mù Cang Chải. ปาดตัวนี้ตัวนี้เคยถ่ายแล้ว
นะสีฟ้า
งามแต่งามว่า งามปะล่ำปะเหลือ งาม
ลงขึ้นลงขึ้นลงได้สามกับสามเก้าเอาหมอ มาสามเก้าไปสามเก้า
ปาดโรงแรมนั่นบ่แม่นน้อยๆเด้นั่นเบิ่งแหน่ สร้างโรงแรมที่พักบักยังยังใหญ่ๆเลย วิวนี่มันงามแห้งเนาะ
อู้งามตรงนี้งาม มีน้ำด้วย น้ำมีสายน้ำด้วย อืมเหมาะ
งามคักเลย
ตรงนี้งามนะ
นาขั้นบันไดเนาะ
มีสายน้ำสวย
พาดภูเขาทั้งภูเลยน่ะเป็นนาขั้นบันได
งามนะ
อันนี้เคยถ่ายแต่เธอหนึ่งเนาะถ่ายตอนเขาดำหน้างาม ตอนนี้มันบ่มีเขา แต่ก็ว่าก็งามอยู่คือเก่า ไงผู้หน้าขันบันไดแต่ ภูตัวนี้ภูนาขั้นบันได พาดงามปะล่ำปะเหลือ งามแท้งามว่า เอาร้องเพลง ร้องเพลง
ไป ค่ะ
อืม ไป เอาสิยางมาถ่ายอีก
ไหมเราจะเอาตรงนี้ เห็นไหมสวยมาก
สวย
อ่านั่นสายหูตรงนี้
สวยครับ
เป็นงูนะ
งาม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 ปะล่ำปะเหลืองามแท้งามว่า
บ่ได้ไปไหนก็ย้อนความงาม ต่ำอยู่ตรงนี้
งามแท้งามว่า
ลงไหนเนี่ย ลงไหนเนี่ยภาพ
อืม ฝากถ่ายรูปมาฝากผู้ใดบ่ได้มาเนาะ นาขั้นบันไดโอ้ กำลังมีสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นใหญ่ๆเลยอยู่น่ะ สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น
เอ่อ นาขั้นบันไดที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นนาขั้นบันได อ่า เส้นทางระหว่างเมือง Mù Cang Chai อ่า ไปเมืองลอเนาะ อ่า สิปรากฏนาขั้นบันไดสองข้างทาง งามหลายนะ ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่ง เอ่อ เป็นนาขั้นบันไดของพี่น้องม้งเนาะ เพิ่นเฮ็ดนา อ่า ขั้นบันไดได้สวยงามหลาย อ่า ต่อไปวันนี้คือสิกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว อ่า เพราะมีโรงแรมขนาดใหญ่กำลังมาสร้างตั้งขึ้นเนาะ อีกจักหน่อยคือสิ อ่า วิวทิวทัศน์แถวนี้ก็คือสิเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องให้เบิ่งกัน
งามคัก งามแท้งามว่า งามปะล้ำปะเหลือ อืม
ก็สิถ่ายมาให้พี่น้องได้เห็นเนาะถึงความอลังการ อ่า ความงามของนาขั้นบันไดที่เป็นการสร้างสรรค์ของมนุษย์ อ่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ถ่ายเอาความงามมาฝากเนาะ สิได้เดินทางต่อ อ่า ไปเมืองลอ จั่งใดก็สิเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเรื่อยเรื่อย
งามคัก